ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์อ่าวันนี้หมาจะลาออกจากการเป็น husky ติงตอง เพราะผมจะไปเป็น husky หล่อเท่ ผมจะพาพี่ร็อคไปฝึกตนเป็นนักมวย อ่า ชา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  เราจะไปฝึกตนเป็นนักมวยสุดแข็งแกร่งกันนะฮะ มาดูกันว่าเราจะแข็งแกร่งได้ขนาดไหน เพื่อหมาจะไปต่อย idol fight กับเขาบ้าง เออ ไปดูกันเลย โอ้ยพี่ร็อค
Up and down up and down
ลูกพี่วันนี้เราจะมาออกกำลังกายเป็นนักกีฬากันค่ะ
เฮ้ยเรามาฝึกตนเป็นนักมวย
ใช่เลยฮะชกต่อยชุชาชุชา
นี่หมาโง่เราต้องไปลองกับหุ่นเออหุ่น training dummy
เน้นโอ้โหพี่ร็อคหมาเจ็บมืออะ
โอ้โหหมาโง่ต่อยทีละหนึ่งเบาเบา
อันเน็ตอนาถเดี๋ยวก่อนลูกพี่มันมีนวมให้ใช้ไม่ใช่เหรอ
เออจริงด้วยนี่ไงใส่นวมจึ๊กกึกจึ๊กเกยหมา
นี่ไง
หมาหมาโง่ใส่นวมต่อยแรงขึ้นทีละหนึ่งเป็นจาก
อย่างน้อยเราไม่เจ็บมือไงลูกพี่
จากหนึ่งเป็นสอง
นี่นะนี่นะ
นี่นะเอ้ย มาหมาโง่
ลูกพี่เป็นไรอ่ะ
ลื่นสะดุดสะดุดลื่นกล้วย เล่นอีกแล้ว
เฮ้ยลูกพี่ที่เนี่ยเขามีหุ่นฝึกกระจอกกระจอกกับตัวโหดๆด้วยอ่ะ
ไหนตัวโหดอยู่ไหนสิ
เนี่ยดู ยู เอฟ โอ ดิโอ้โหเป็นร้อยเลยอ่ะ
โหเราต่อย <laughs> ต่อยทีละสองหมาโง่
ฉันน่าจะได้ไหมลูกพี่แล้วนี่คนข้างหลังนี่คืออะไรอ่ะ โอ้โห
ไหน โอ้โหอันนี้เจ็ด
แปดพัน
แปดพันเลยเหรอ
แล้วพี่ชายคนนี้เป็นหมื่นเลยลูกพี่พี่ร็อคเรามาต่อยลูกกระจอกก่อนแล้วกันฮะ
ไอหมาโง่นี่ไงเรามีให้กด training ตรงนี้
โอ้เราสามารถฝึกฝนตน
นี่เพิ่ม attack ไปเลยเพิ่มรัวๆโอ้ตัง
นี่นะเพิ่ม attack
ตังหมดตังหมดใจเย็น
จังหมดแล้วนี่แน่โอ้โหแข็งแกร่ง
ไหนเราไปต่อยพี่ชายที่เป็น ยู เอฟ โอ ดิ
ต่อย ยู เอฟ โอ ลูกพี่เราต้องช่วยกัน
บัก
อย่า
บักบักบัก
เอิม นานมากอะ
เฮ้ยอีกนิดเดียวหมาโง่จะตัวเยี่ยแล้ว
อีกนิดเดียว
เจ
เจเราล้ม ยู เอฟ โอ ได้
ว้าวฉันมีตังค์สองร้อยหมาโง่
เอ้ยลูกพี่ลูกพี่ตามมานี่เร็ว
ไหน
กาชา
เฮ้อของโปรดของเราสองคน
โอ้มันเป็นนวมลูกพี่
มาฉันจะต้องได้อันเจ๋งๆ
หนึ่งสองสาม
เจ้ยแบบว่าฉันได้นวมแดง
เฮ้ยมาก็ได้นวมแดงใส่โชว์เลยจ้า
เฮ้ ไหนเราไปต่อยดูสิ
นี่ต่อยลูกกระจอกพี่ร็อค
โอ้อุ้ยต่อยทีละห้าสิบแรงแรง
สุดยอดไปเลย
ว้าวนี่แป๊บเดียวตัวเย่เห็นไหม
นี่ไงโอ้โห
นี่เออเออเออ
ก็นานใช้ได้นะลูกพี่
เฮ้ยไม่เป็นไรดูดิครึ่งหลอดแล้วบางโง่นี่ไงนี่
ความพยายามอยู่ที่ไหน
สามัคคีคือลำพัง
ลูกพี่เราคนเราสำนวนกันแล้วเปล่าฮะ ความพยายามคือพลัง
เออเอาเข้าไปเออ
สามัคคีอยู่ที่นั่น
อืมครูภาษาไทยจะต้องปวดหัวกับเราสองคน
เออ
เออ
ขี่ช้างจับกิ้งกือ
เออสุดยอดเลย นะสามสองหนึ่งใจ
อีกนิดเดียว เจ
ว้าวร่ำรวยมาปะ
ลูกพี่เราได้ตังค์เป็นพันเลยยา
นี่ฉันเอามาอัพหมัดเป็น Attack สิบสองแล้วหมาโง่
เฮ้ยมาอัพด้วยจ้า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 
หมาโง่เกมนี้เขาแจกของฟรีเพียบแกลองกดดูดิกดต้อง shop ดูดิ
กด shop
Double Damage Double อี เอ็กซ์ พี เรามีทุกอย่างเลยหมาโง่เขาแจกฟรีฟรี
มีโชคดีด้วยพี่ลองกันมาเอาหมดเลยมาใช้
กดมั่วเลยไหมกดรัวเลยไหม
ใช้ให้หมด
เออใช้ให้หมด
มาเปิดกาชาด้วย
เออ
ไหนไหน
เออ
ว้าวอันเดิมเลยลูกพี่
ว้าวอันเดิมเหมือนกัน
เฮ้ยขออีกสักทีจ้า ว้าว common กระจอกกว่าเดิมพี่เรา
เฮ้ยหมาโง่เขาบอกว่าฉัน rank up ได้แล้ว
มาก็เหมือนกันนะไอ้ตรงที่มันเขียนร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ใช่อัพอะไรดี
อัพอะไรอ่ะ
นี่เลยอัพเพิ่มเหรียญ
มาจะอัพเพิ่ม attack
โอ้หมาโง่ฉันกดผิดมันไปกด rebirth
oh no พี่เรากด rebirth หรอ
ใช่แต่ว่าเอ้ย rank ฉัน up เป็น starter แล้ว
งั้นเดี๋ยวหมาจะ rebirth เป็นเพื่อนลูกพี่อ่ะ
อ่ะได้ลองดูเฮ้ยหมาโง่แกมีเงินเท่าไหร่แล้ว
หมามีเงินแปดหมื่นหกอ่ะ
โอ้หมาโง่งั้นเราสามารถไป map ต่อไปได้แล้ว
เอ้ยลูกพี่ก่อนไปแล้วต้องมาเปรี้ยวกับตัวที่โหดสุดของด่านนี้ก่อน
อ้าวตัวนี้เหรอจัดไปได้เลยหมาโง่
เนี่ยเขายืนตากลมอยู่เนี่ย
คนละตัวหรือว่าลุมดี
ลุมเลย
<laughs>
ชานในใน
บวกเลยนี่แน่นี่แน่นี่แน่
โอ้โหไวมากลูกพี่
โอ้โหแป๊บเดียวครึ่งหลอดแล้วหมาโง่
นี่สูตรหมาหมู
เออหมาหมู
ลุมถึง
นี่แน่
บุฟเฟ่
เรียบร้อย
เจ เราไปด่านต่อไปกันเถอะลูกพี่
ไปเลย
โอ้มาแถมต่อยกีกี้ไปอีกหนึ่งตัว
แถมแถม
ไปเลยจ่ายตังค์โอเคโอเคโอ้ลูกพี่นี่มันนี่มันสัตว์ที่ผมเคยเลี้ยงนี่นะ
ไอ้หมาโง่นี่มันบรรดาลูกๆของแกที่แกฟักไข่ออกมากว่าจะได้นี่มันยากลำบากลำบากนี่นา
ไม่นะเราต้องต่อยพวกมันเหรอฮะ
หมาโง่ดูนี่สิ นี่แน่นี่แน่
ไม่พี่ล็อกอย่ารังแกเพื่อนผมอ้าวผมก็รังแกมันเหมือน
นี่แน่ นี่ไง <laughs> โอ้โหหมาโง่
เลือดมันเป็นแสนเลยพี่ล็อก
<laughs> ต่อยไม่เข้าอย่างนี้ต้องเปิดกาชรา
นี่ไงกาชาอยู่นี่โอ้โหหมื่นกว่าพี่ล็อก
ลองซะหน่อยไหม
เปิดเลย
จ้ะ
เยอะมาได้แลพี่ล็อก
เอ้ยฉันก็ได้แรเอาสักอัน
จ้า
เอ้ยมาโง่อีปิก <laughs>
พี่ล็อกมาได้แลเหมือนเดิมสองอัน
มาโง่ดูนวมฉันดิ
เอ้ยพี่ล็อกแลกกับหมาเปล่า
ไม่เป็นไร
นายขอลองไปเปรี้ยวกับตัวเดิมโอ้โหต่อยแรงขึ้นหน่อยนึงลูกพี่
เมื่อกี้ใครบอกแกรังแกเพื่อนผม
เพื่อนเราเข้าใจกันเนาะ
<laughs>
มาขอนิดนึงละกันฝึกฝนตนนะเออเพื่อนเพื่อนผมขอโทษ
เออเออ
ต่อยมังกร
นี่นะ นี่นะ
มังกรส้มนี่เลย
มังกรส้มโอ้โหมังกรส้มเลื่อนแปดแสนโอ้โห อือหือ
ลูกพี่
ว่าไง
หมาจะโชว์ท่าให้ดูนี่
ท่าอะไร
เสยอัปเปอร์คัตต่อยท้องต่อยคาง
นี่มาโง่ดูถ้าฉันโคตรโหดกระโดดต่อยเป็นไงล่ะนี่
ต่อยหัวแม่โป้งของมัน
นี่
ต่อยจักรแลของมัน
ต่อยตูดของมัน
ไม่ไหน
ต่อยหางของมันเลือดมันไม่ลด <laughs>
ลูกพี่หมาเหนื่อยแล้วเนี่ยมันลดกระต่อยเดียว
โอ้โหหมาโง่เมื่อไหร่มันจะตาย
นี่หมาจะมา up attack แล้ว
หมาโง่แกมานี่ก่อนมา
ไหนอ่ะ
ตรงนี้มันสามารถอัพนวมได้นี่ตรงแท่นนี่
ว้าวสุดยอดไปเลยใช้ไงอะลูกพี่
นี่แกเดินเข้าไปแล้วแกก็กดพลังวิเศษใส่นวมแกได้เลย
นี่ไงหมาได้ค่าโจมตีเพิ่มขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอแรงมาก
ว้าวสุดยอดไปเลยไหนขอทดลองหน่อย
ไหนต่อยทีละเท่าไหร่ดูสิ
นี่นะต่อยทีละ หกพันพี่
โอ้โหมาโง่
หกพันห้าพันเนี่ยลูกพี่
โอ้ my god โอ้โหสุดยอดคุณพระช่วยฉันยังต่อยเบากว่าแกอีกนะเนี่ย
ลูกพี่เอามาปั๊มมั่งเน่
ได้เลยดูสิฉันจะได้ skill อะไรไอ้จ้ะ
ลูกพี่ได้อะไรอ่ะ
skill เพิ่มเลือดตัวเอง
ว้าวมันจะเพิ่มเลือดไปทำไมอ่ะลูกพี่
นั่นน่ะสิเราไม่เห็นต้องสู้กับตัวอะไรเลยไม่เห็นมีตัวอะไรโจมตีเราเลยหมาโง่อย่าบอกนะว่า ด่านด่านต่อไปอาจจะมี
โอ้เราจะต้องต่อสู้เหรอฮะ
ไม่รู้นะฉันเดาเอา
เฮ้ยมาพร้อมมาเก่ง
แน่ใจหรือ
มาหลบหลังลูกพี่ไง
<laughs> ทุย
เอ้ยพี่ล็อกเราต่อยดอกไม้ได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยทำไมเราเป็นคนไม่น่ารักเลยหมาโง่เราทำลายธรรมชาติ
ดูดิเรารังแกสัตว์แล้วก็ทำลายธรรมชาติแต่ไม่เป็นไร
<laughs> ไม่ใช่ความผิดเรา
เกมเป็นคนทำ
ใช่
ฮ่าฮ่า ลูกพี่ด่านต่อไปเราต้องเก็บตังค์ตั้งล้านเจ็ดอ่ะ
เฮ้ยฉันใกล้แล้วหมาโง่
มามีล้านสองแล้ว
โอ้ทำไมไว้ไวอะ
มาเก่ง พี่ลองวันนี้หน่อยดิ
มาทำไมอ่ะ
มีอะไรอยู่ในนั้นด้วยเหรอ
ไหนไม่มีอะไรเลย
วายพี่ลองอยู่ในกรง กรงขังหมา ฮ่าฮ่าเฮ้ยลูกพี่หมามีตังไปแมปต่อไปแล้ว
อ้าวรออะไรล่ะครับคุณหมา
Let's go
Let's go
เจอ
เย้ยปีศาจตะบองเพชร
นี่ก็เป็นสัตว์เลี้ยงเหมือนกันนี่นะพี่ล็อก หมาจำมันได้เน่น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 
<laughs> แน่แน่ โอ้โหหมาโง่หมัดของเราที่มันช่างเบาเบานี่ขนาดเรา rebirth กันมาอีกรอบนึงแล้วนะเนี่ย
ลูกพี่หมาต้องการนวมที่โหดกว่านี้อ่ะ
งั้นเราต้องไปกดการาชารา
พี่ล็อกแล้วพีระมิดนี่อะไรอ่ะ
นั่นสิคืออะไรวะโอ้เขาบอกว่า only legendary and transform has transcended โอ้เราต้องมีนวม legendary ก่อนมาโง่เราถึงจะเอามาอัพได้
มาไม่มีอะไรเลย
เฮ้เราต้องไปกด
โอ้สองแสนหมามีตังค์
เฮ้ยจัดไป
จ้า
โอ้ โอ้มาโง่อันแรกได้ epic เลย
มาได้แล้วมาไม่ยอมมาเอาอีกเออ
เออ
แล้วเหมือนเดิม ไม่มาได้แล้วสามอันมาไม่ยอม
อ่ะเอาอีกเอาอีกอ่ะเอาอีก
นี่แหละ ไม่แล้วเหมือนเดิมไม่ยอมลูกพี่มาได้แล้วฮันติดา
<laughs> ส่วนนั้นน่ะ
ไม่
Eventually.
ลูกพี่ในที่สุดมาก็ได้ epic แล้ว
อ่ะลองดูดิหมัดได้แค่ไหน
นี่ไง
นี่แน่นี่แน่
ลูกพี่นี่แรงแล้วสงสัยมาต้อง training
ใช่เทียบกับที่แล้วก็แรงขึ้นเยอะ
นี่ไง
แต่แค่ศัตรูแบบนี้มันถึกแค่นั้นเองหมาโง่
ลูกพี่มารู้แล้วเราต้องรังแกตะบองเพชรตัวเล็กก่อนพี่หรอก
เออว่าทำไมเราไม่ลองรังแกตัวเล็กก่อน
นี่แล้วเราก็จะรู้สึกเก่งขึ้นมาเลยอะ
นี่แน่ นี่แน่
แน่ๆและเราค่อยรังแกตัวใหญ่อีกทีครับพี่ล็อก
รวมพลังธรรมะ นี่
นี่โอ้โหมีตัวจิ๋วด้วยหมาชอบเลยฮะในไหนหมาชำนาญการรังแกสิ่งมีชีวิตเล็กๆอะ
หลุมหลุม
ไหนไหน ต่อยท้อง
หลุม รวมพลังธรรมะ
จิกสะดือ
โคตรจิกสะดือด้วยเหรอ
ดึงขนจักรแล
เออโคตรโหดกระโดดต่อย
กระโดดเตะเล็บโขก
แต่ละท่า
เออมันจะล้มแล้วพี่ล็อก
บัง เอ้ยเอ้ย
อีกนิดเดียว
เน
เจ่
หน้าความขมำหงายไปซะ
ว้าวลูกพี่มามีตังเจ็ดสิบล้านแล้วอ่ะ
โอ้ยรวยรวยมาไปมาโง่เราไปแมปต่อไปกันเลย
ไปเลยจ่ายตังสิบเอ็ดล้าน
จ่ายตังค์สิบเอ็ดล้านนิดเดียวเอง
เย้ยลูกพี่นี่อะไรอ่ะ
เจ้ย
ไข่
ไข่กาชาราคาห้าล้าน
ว้าวมันต้องรุนแรงแน่นอนลูกพี่
ว้าวมาโง่ legendary ร้อยเปอร์เซ็นต์รออะไรล่ะครับเปิดเลย
เปิดไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะโอ้พี่ล็อกนี่ไงเขาเขียนข้างล่างว่าให้ฆ่าบอสก่อนถึงจะได้อ่ะ
อ๋อจริงด้วยบอสตัวนี้หรือเปล่า
เอ้ยตัวกระจิตเดียวเอง
มาโง่ลุมไหม
หนึ่งสอง
สอง
สาม
สามหมาอะ
ใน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 เอา
อะอะอะ อะ อะ
พี่ล็อก ทำไมเราตัวเย่อะ
มาโง่เราสู้บอสแต่บอสสู้เรากลับว่ะ
โอ้ลูกพี่ก็เราไม่ได้อัพหัวใจเลยไง
ฉันอัพแต่หมัดแกอัพหัวใจบ้างไหม
มาเขาอัพแต่หมัดหัวใจมามีแค่หนึ่งเอง
เออหัวใจหนึ่งหมัดร้อยยี่สิบแล้วเนี่ย <laughs> งั้นเราต้องอัพหัวใจรัวๆนี่นะ
ปะโถ นี่แน่เราจะเอาตังค์ทั้งหมดไปอัพหัวใจ
แล้วเราค่อยกลับไปล้มเขาอีกรอบหนึ่ง
รับรองมาจะแข็งแกร่ง เออคราวนี้แหละลูกพี่ เออ
หัวเราะเอาเลิกเอาชัย
เราจะต้องล้มเขาได้แน่นอน
เฮ้แกไปก่อนเลยหมาโง่
ไปเลยเปิดก่อนได้เปรียบในไหน
นี่โคตรโหดกระโดดต่อย
ไหนไหน นี่
นี่นะ
นี่เนี่ยลูกพี่เขาเลือดลดแล้ว
นี่นะ เอ้ยโอ้โหเลือดเป็นล้านเลยหมาโง่เออ
นี่ไหน เลือดมาก็ลดเหมือนกัน
ตุ้ยท้องมันนี่นะ
นี่ไหน
นี่นะ
ต่อยเล็บขบ
เออต่อยเล็บขบอือ
นี่ไหนจิกสะดือ
เออดึงขนจักแร้นี่นะ
ดึงขนตูดพี่เราเขาใกล้จะตุยเย่
นี่นะ เอ้ย เจ๊
เย่
เราล้มบอสได้แล้วหมาโง่
นี่ถ้างั้นเราก็มาเปิดไข่ได้แล้วลูกพี่
เปิดเลย
เจ
ว้าวหมัด legendary
พี่หลก
ฮะ
ทำไมหมาไม่ได้อ่ะ มันหาว่าหมายังฆ่าไม่ได้อะแปลว่าพี่เราเป็นคนฆ่ามันน่ะดิ
วาย
ไม่ดูดิหมาต้องมานั่งต่อยต่อลำพัง
เธอหน้าวงวานจริงๆ
ไม่ เฮ้ยลูกพี่หมาล้มไปเรียบร้อยแล้ว
อ่ะเปิดเลยหมาโง่
เปิดไข่เลย จ้าอะไรอะหมัด legend แมวดำอะเฮ้ยลูกพี่เราต้องไปลองความรุนแรงกับนี่เลย ไหนๆว้าวมันแรงขึ้นจริงด้วยลูกพี่
โอ้โหหมาโง่ต่อยทีละเป็นแสน
แป๊บเดียวเขาจะตุยเย่แล้ว
ว้าว
ต่อยเข้าไป
เชียร์มวยอยู่ข้างสนาม
ไหนๆเออ
โอ้เชียร์มวยอยู่ข้างสนาม โอ้โอ้
เออ
โอ้
เออ
โอ้
เออเย
โอ้
้
โอ้โอ้
ลูกพี่
อ้าวตายแล้วเหรอ
จบแล้วอะ
<laughs>
มาล้มเขาได้อย่างรวดเร็วเลยอะ
สุดยอดบางโก้
แล้วเราต้องไปไหนต่อด่านข้างหลังใช้ตั้งร้อยล้านพี่ล็อก
เฮ้ย
มามีหกสิบล้าน
เออฉันมีอยู่สิบล้านคลิปหน้าไม่มาโง่
นั่นเนี่ยเฮ้อ
<laughs>
นั่นแหละทุกคนถ้าทุกคนชอบอยากเห็นหมากับพี่ล็อกมาเป็นนักมวยอึดอาสกัน อีก
เอส โอ อาร์
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะฮะ และเราจะมาพิชิตด่านที่เหลือกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye นี่นะต่อยพี่หรอก
นี่นี่ไอ
ต่อยหรอก
เอาเหรอ
จ้าจูจ้าจูจ้าจ้า
เอาเหรอ ดึงขนตูดหมา
หมัดยงชุน
ดึงขนตูดหมา
หมัด ยงชัน หมัดขนมชัน